ก็เป็นโรงงานผลิตของทอดก็มาเจอช่วงโควิดยอดเริ่มหายไปค่ะก็เดือนละประมาณ2ล้านได้ทำเป็นหน้าร้านได้4ปีมีมากกว่า30สาขาค่ะคัดหนังไก่ส่วนที่พิเศษตัดแต่งแล้วก็ขูดไขมันออกทั้งหมดเลยผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนมากทำให้เป็นหนังไก่ที่มีสีเหลืองทองไร้มันและบางกรอบแบบนี้ที่เคยขายได้มากสุดต่อวันก็คือ 65,000 บาท ก็หนังไก่ของเรานะคะมีทั้งหมด3สไตล์นะคะจะเป็นดั้งเดิมค่ะดั้งเดิมก็สามารถเลือกซอสได้นะคะจะเป็นน้ำจิ้มไก่เชดดาร์ชีสก็ได้แล้วก็มีเขย่าผงค่ะเขย่าผงก็มีให้เลือกมากกว่า9รสชาติเลยนะคะแล้วก็จะเป็นซอสเกาหลีเผ็ดเกาหลีกระเทียมนะคะสไตล์สุดท้ายสามารถที่จะราดไปเลยหรือว่าแยกไปก็ได้ค่ะราคาขายของเรานะคะเริ่มต้นที่49 บาทถ้าเป็นในตลาด night market นะคะถ้าเป็นตามห้างถ้าเป็นถ้วยอะค่ะก็เริ่มต้นที่59 บาทค่ะ ก็เป็นโรงงานผลิตของทอดก็คือทำเป็นแบบ packaging เป็นซองขนมอะค่ะเหมือนขายทั่วไปแล้วก็ส่งออกด้วยค่ะมาเจอช่วงโควิดอะค่ะตอนนั้นโควิดยังไม่ได้ระบาดมากในไทยแต่ก็เข้ามาแล้วก็เลยต้องปรับตัวนิดนึงเพราะยอดเริ่มหายไปค่ะจากที่แบบอยู่ได้ก็กลายเป็นว่าอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าคนงานก็เยอะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมาคิดว่าทำยังไงถึงให้แบบโรงงานอยู่ได้แล้วก็ตัวพนักงานเองอยู่ได้ด้วยก็เลยทำเป็นแบรนด์ป้าป้าสแน็คหนังไก่โคตรกรอบขึ้นมาค่ะก็คือถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยรับรองว่าเราก็ไม่ได้มีโรงงานแล้วแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมดหนังไก่แบบเป็นตันๆเลยค่ะเพราะว่าสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรที่ทำยากเนื่องจากว่าปกติชิ้นเล็กอะค่ะมันก็จะทำง่ายกว่าแต่พอไปชิ้นใหญ่อะค่ะมันทำยากกว่ากระบวนการก็มีมากกว่าต้องเริ่มตั้งแต่การคัดหนังไก่เลยในส่วนที่พิเศษต้องนำมาตัดแต่งแล้วก็ขูดไขมันออกทั้งหมดเลยผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนมากทำให้เป็นหนังไก่ที่มีสีเหลืองทองไร้มันและบางกรอบแบบนี้ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ด้วยแล้วก็เรื่องน้ำมันนะคะต้องเปลี่ยนใหม่ตลอดเวลาพูดง่ายๆว่าเราจะต้องแบบใช้ต้นทุนที่มันสูงเพื่อให้ตัวหนังไก่ออกมาได้ดีแล้วก็ให้คนทานรู้สึกว่ามันลีนแล้วก็ไม่เหม็นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นเนี่ยหนังไก่ของเรารับรองว่าไม่ว่าทานที่ไหนเนี่ยรสชาติก็ยังคงที่เพราะว่าเราออกจากครัวกลาง จริงๆทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของทอดนะคะที่เป็นโรงงานก็7ปีแล้วค่ะทำเป็นหน้าร้านได้4ปีก็มีมากกว่า30สาขาค่ะ แล้วอันนี้คิดว่าเป็นกลยุทธ์หลักเลยก็คือตัวหนังไก่ที่ไม่เหมือนใครแล้วไม่เพียงแค่รูปลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะคะชิมแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันลีนจริงแล้วก็บางอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเป็นเจ้าแรกนะคะที่ทำแบบหนังไก่ลีนแบบนี้นะคะวันแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดขายได้ประมาณ 6,000 บาทคือเรามองว่าวันละ 6,000 บาทเนี่ยเดือนหนึ่งเราก็แสนกว่าบาทแล้วก็มองว่าสาขาแรกแล้วเราก็ตอนนั้นอ่ะคนยังไม่มีเดินเลยนะคะเพราะตลาดเพิ่งซาจากโควิดโดนปิดไปแล้วก็เปิดแรกๆอะไรอย่างเงี้ยคนก็ยังไม่ค่อยมีแต่หลังจากนั้นก็ยอดขายขึ้นมาเรื่อยๆก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็หายเหนื่อยค่ะเพราะว่าจริงๆสูตรเนี้ยเราคิดมานานมากเลยนะคะแล้วผงเนี่ยเราก็R&D มาเพื่อให้มัน mix กับหนังไก่เข้าได้ดีนะคะสูตรต่างๆซอสต่างๆเนี่ยค่ะเราก็พยายามทำให้มันแตกต่างแล้วก็มีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายทานแล้วไม่เบื่อทานได้เรื่อยๆแบบเนี้ย ยอดขายต่อวันพีคๆสุดก็จะอยู่ที่ 15,000 บาท แล้วก็ที่เคยขายได้มากสุดต่อวันก็คือ 65,000 บาท ขายตามงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พีคชีวิตมากๆเลย เพราะว่าตอนนั้นก็มืดแปดด้านเหมือนกัน หนังไก่ก็เหลือทำยังไงก็เอามา R&D เอามาพัฒนาสูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาถึงวันนี้ได้ก็ถือว่ามาเหมือนไกลเกินฝันสู้กับมาสักตั้งหนึ่งแล้วมันก็มีถึงวันนี้อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จที่สุด อาจจะไม่ได้แบบเราไม่รู้หรอกว่าปลายทางตรงไหนแต่ว่าวันนี้เราก็ถือว่าเราพอใจแล้ว ราคาแฟรนไชส์เริ่มต้นที่ 19,900 บาทนะคะ ได้อุปกรณ์ไปครบชุดเลย แล้วก็ได้ของขายไปด้วย หนังไก่ให้ไป 2 โลค่ะ ถ้าชุดเซ็ต 19,900 บาทนะคะ แล้วก็มีพวกกรวย พวก packaging แล้วก็พวกผงให้หมดเลยค่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าซื้อแฟรนไชส์แล้วก็ไปแต่ตัวเลยค่ะ กับเงินทอนแค่นี้ค่ะ พร้อมขายเลย จริงๆ ระยะเวลาคืนทุนนะคะ ขึ้นอยู่กับค่าที่ด้วยนะคะ ค่าที่ค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงานด้วยถ้ามีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกรวยอะค่ะ ส่วนมากก็จะประมาณ 80% แล้วกันในกำไรอะนะคะส่วนมากเราจะนับเป็นถุงก็คือถุงหนึ่งอะค่ะ บวกกับวัตถุดิบทุกอย่างแล้วประมาณ 480 บาท เราจะขายได้ถ้าเราเริ่มต้นที่ 49 เราจะขายได้กิโลละประมาณ850 บาท ถ้าซื้อแฟรนไชส์กับเราอะค่ะ มันจะมีเซ็ต S M L นะคะ ก็คือเราจะแถมเป็นตู้อบให้ค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องดูดทำความสะอาดตู้หนังไก่ให้ด้วยค่ะ ก็มูลค่าประมาณ 6,000 บาท ธุรกิจเรานะคะ รับรองว่าสร้างอาชีพได้ชัวร์ อร่อยชัวร์ค่ะ